ตรงๆฉันไม่ตอบ จริงเหรอหมอชั่วไม่ตอบคุณหรอกแย่จังเลยนะอาจารย์หมอชั่ว ไม่ชอบคุณเหรอ ไม่ชอบ มันจะเป็นไปไม่ได้ได้ยังไง ปักกิ่งอย่าพูดไร้สาระอาจารย์และหมอชั่วร้ายเป็นคู่กันในสวรรค์ ท่านอาจารย์ลองคิดดูสินับตั้งแต่คุณพบกับหมอชั่วร้ายคุณไล่ตามหมอชั่วร้ายและซ่อนตัวจากเขาในที่สุดมันเป็นเพราะผีของคุณที่สลายไป หมอชั่วรู้สึกผิดแล้วหยุดซ่อนถ้าหมอชั่วชอบคุณจะปิดบังทำไม อ่า ก้น เฟิงอยู่ทำไมคุณถึงบีบก้นฉันล่ะ รู้มากคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรคุณดังมากคุณอยากตายไหม จบแล้วจบแล้วฉันมาเลวอีกแล้ว อาจารย์เป่ยชิงไม่เข้าใจอะไรเลยมันเป็นเรื่องไร้สาระมีเพียงคุณเท่านั้นที่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับหมอชั่วร้าย ไม่จริงเหรอตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น หมอชั่วปฏิบัติต่อเจ้านายของเขาแตกต่างออกไปมากเขาคงจะชอบเจ้านายของเขาแน่ๆในเรื่องทางอารมณ์มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะดูแลมากเกินไปและกังวลเกี่ยวกับผลกำไรและความสูญเสียคุณกังวลเกี่ยวกับหมอที่ชั่วร้ายมากเกินไปอย่าคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถูกต้องครับอาจารย์ความคิดของผมเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆและความคิดของผมก็ไม่ถูกต้อง ปักกิ่งต้องพูดเรื่องไร้สาระ คำพูดของเป่ยชิงดูเหมือนจะสมเหตุสมผล นี่ฉันคิดมากไปเหรอฉันควรถามตรงๆไหม ลานครอบครัวหลัว วันนี้เจ้านายจะดูไม่ธรรมดาสักหน่อย เขามึนงงและหัวเราะคิกคักตลอดเวลาเราไม่ได้สังเกตเห็นมันแม้เมื่อเรามาถึง ใช่วันนี้ฉันหัวเราะหนักมากน่ารักมาก อ่า ดูเหมือนมีเรื่องดีเกิดขึ้น เจ้านายมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณเมื่อเร็วๆนี้คุณมีความสุขมากเหรอ ไม่ไม่ฉันคิดว่าเป็นเพราะฉันมีความรักคนมีความรักเท่านั้นที่จะยิ้มได้อย่างมีความสุข ฉันเดาว่ามันเป็นความรัก อ่ะแฮมฉันแสดงออกชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอ ชัดเจนเป็นพิเศษ ฉันเจอเรื่องใหญ่แล้ว ในที่สุดนายท่านก็สารภาพกับฉันแล้ว สารภาพ นี่คือร่างที่แท้จริงของหลอดตัวน้อยเหรอราชาแห่งนรกที่น่าเย็นชาขนาดนั้น ฉันไม่ได้คาดหวังว่าวันนี้จะมาถึงเร็วขนาดนี้เมื่อพิจารณาถึงนิสัยของเขาแล้วนี่เป็นการปรับปรุงที่ไม่อาจจินตนาการได้ บอสบอสคุณยังไม่ได้แนะนำให้เรารู้จักเลยเขาดูลึกลับและลึกลับเป็นไปได้ไหมว่า มันคือ Dark Lord ในตำนานแห่ง Black Realm เหรอ จูนี่เป็นความลับคุณต้องเก็บมันเป็นความลับ ให้ตายเถอะใช่ไหมล่ะชายผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสีราชวงศ์ศักดิ์และเกือบจะครองท้องฟ้าในทวีป Zhenyan ได้เขาคู่ควรกับการเป็นเจ้านายและคนที่เขามองหาก็ล้วนแต่แตกต่าง ฉันขอให้คุณแก่ไปด้วยกันและมีลูกเร็วๆนี้ แท้จริงแล้วมีเพียงเขาเท่านั้นที่คู่ควรกับคุณ เอาละมาเริ่มธุรกิจกันดีกว่าการประเมินสิ้นปีจะจัดขึ้นในเดือนหน้าใช่ไหมเริ่มตั้งแต่วันนี้ฉันจะจัดทำแผนการฝึกอบรมพิเศษสำหรับพวกคุณแต่ละคน บอสคุณเตรียมอะไรไว้ให้เราบ้าง นี่คือสายรัดข้อมือแรงโน้มถ่วงที่ทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับคุณหลังจากที่คุณสวมและเปิดเครื่องโดยมีคุณเป็นจุด รัศมีทั้งสามเมตรรอบตัวคุณจะถูกรวมไว้ในบริเวณวงแหวนแรงโน้มถ่วง ในเวลานี้พลังของผู้ที่โจมตีคุณจะลดลงยิ่งแรงโน้มถ่วงแข็งแกร่งเท่าไรความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น แน่นอนว่ามันยังมีประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของคุณด้วย ใช่ไหมล่ะนี่มันแรงเกินไปนะมันออกแบบมาเพื่อฉันโดยเฉพาะ ไปฝึกฝนอย่างรวดเร็วฉันจะช่วยให้คุณปรับปรุงผนึกวิญญาณที่กลายเป็นหินของคุณให้ฉันชนะสิบอันดับแรกก่อน ใช่ใช่ นี่คือชุดเครื่องมือกลั่นยาชุดใหม่ล่าสุดรวมถึงบทสรุปของการสังเคราะห์ยาเหลวที่ฉันวิเคราะห์สำหรับคุณโดยเฉพาะ การเปลี่ยนแปลงใดที่อาจเกิดขึ้นระหว่างของเหลวทางการแพทย์และสถานการณ์และผู้คนที่สามารถใช้ได้ทั้งหมดนี้อยู่ที่นี่แล้ว เปิด บอสคุณรู้จักฉันดีจังเลยฉันจะไม่ทำให้ความคาดหวังของคุณผิดหวังอย่างแน่นอน การสังเคราะห์ยาเหลว โอเคคุณควรใช้เวลาฝึกซ้อมเวลากำลังจะหมดลง นี่คือยาที่ฉันพัฒนาขึ้นมาเพื่อคุณโดยเฉพาะมันสามารถทำให้ร่างกายของคุณถึงขีดสุดได้หากคุณฝึกฝนและปรับปรุงบ่อยครั้งคุณจะสามารถควบคุมมันได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณเจ้านายครั้งนี้ฉันมั่นใจว่าจะชนะสิบอันดับแรก บอสเราทำได้แน่นอนถ้าเราบอกคนอื่นพวกเขาจะคิดว่าเราบ้าไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเราเพิ่งเข้าสู่สาขาที่อนิวเมื่อไม่นานมานี้หากเราชนะสิบอันดับแรกจริงๆฉันเกรงว่าสารศักดิ์สิทธิ์เกรซชีนจะระเบิด โอ้นี่คือผลลัพธ์ที่เราต้องการ เจ้านายก็แกร่ง ฝึกฝนฝึกฝนและเปลี่ยนขยะเหล่านั้นให้กลายเป็นขยะในไม่กี่วินาที ฉันมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับคุณ ห้องหินถอยสาขา ที่อนิว ห้า ห้า มาเชอร์กิงเรมฉันทะลุทะลวงไปถึงมาเชอร์กิงเรมแล้ว Luo Qingtong ไอ้สารเลวคุณไม่คิดว่าตอนนี้ฉันแข็งแกร่งขนาดนี้ใช่ไหม ถ้าคุณไม่ตายในอาณาจักรลับขยวนคุณจะโชคดีครั้งต่อไปคุณจะไม่โชคดีขนาดนี้ การประเมินสิ้นปีนี้ฉันวางกับดักรอคุณอยู่นับไม่ถ้วน ไปลงนรก ห้องนอนของ Luo Qingtong ฉันอยากถามตรงๆไหมตรงๆไม่ได้บอกว่าชอบฉันทำไมไม่พูด มันเป็นอย่างที่เป่ยชิงพูดจริงๆเหรอ ไม่ฉันเชื่อในตรงๆวันนี้คุณกลับมาเร็วมากเหรอ อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า พระเจ้าคุณกำลังคิดอะไรอยู่คุณมีสมาธิมากจนไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของฉันเลยคุณกำลังคิดถึงฉันอยู่หรือเปล่า กำลังคิดเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง อืมมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ที่รักไม่มีอะไรผิดปกติ คุณไม่สามารถโกรธตรงๆได้เนื่องจากการคาดเดาที่ไม่สมควรของคนอื่น ตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นฉันแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่พูดอะไรฉันต้องถามให้ชัดเจนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้คุณฝึกซ้อมกับวอนโฮและคนอื่นๆเป็นอย่างไรบ้าง คุณยิ้มอย่างฝืนใจเห็นได้ชัดว่าคุณกังวลเรื่องบางอย่างอยู่หรือเปล่า หรือคุณคิดว่าทันทีที่ฉันแสดงความรู้สึกออกมาฉันก็ไปฝึกลูกน้องและไม่ได้ใช้เวลาร่วมกับเขาอย่างเหมาะสมด้วยซ้ำเขายังบอกก่อนหน้านี้ว่าฉันไม่สนใจเขามากพอแล้วฉันจะปลอบเขาไหม ในคืนที่เป็นของเราสองคนที่ ยู เอ็น ฮูและคนอื่นๆกำลังทำอะไรอยู่ วาดวงกลมที่หน้าอก หรือเราจะทำอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวก่อนตรงๆไปก่อน ดัน หลัวชีคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณไม่ได้พูดอย่างนั้นเหรอ มาทำอะไรที่สนุกและมีความสุขกันเถอะ คุณกำลังทำอะไรในเวลานี้ ถ้าไม่ทำตอนนี้แล้วจะทำเมื่อไหร่ล่ะ ทำไมเจ้านายของฉันถึงเขินอายอีกแล้ว มันจะเป็นไปไม่ได้ได้ยังไง เย่เฉียนหมิงมีอะไรผิดปกติกับคุณ อ่า ดันอันหนึ่ง คุณจะต้องเหนื่อยหลังจากวันที่วุ่นวาย ฉันออกไปก่อน เขาผลักฉันออกไปจริงเหรอ พวกคุณสารภาพความรู้สึกกันหมดแล้วเกิดอะไรขึ้นทัศนคติของคุณเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เป็นไปได้ไหมที่ผู้ชายเป็นเพียงหมูตัวใหญ่และไม่เห็นคุณค่าสิ่งที่พวกเขาได้รับ ลานตระกูลหลัวในวันรุ่งขึ้น เจ้านายเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานคุณสารภาพรักแล้วยังมีความสุขใช่ไหม ออร่าแบบนี้รู้สึกดีที่สุดสำหรับเราไม่ไปยุ่ง ใช่ใช่ถ้าคุยกับฉันตอนนี้นายจะถูกฆ่าใช่ไหม เป็นไปได้ไหมที่จะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกครั้ง ของสำคัญเหรอถ้าไม่สำคัญก็ออกไป ผู้เชี่ยวชาญ ให้ตายเถอะมีคนไปคุยกับเจ้านายจริงๆนะนี่มันอันตรายถึงชีวิตเลยนะ ท่านอาจารย์สิ่งนี้ถูกส่งมาจากถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้สุดขั้วและถูกกำหนดให้ส่งถึงท่าน ถิ่นทุรกันดารทางใต้สุดขั้ว ซูยูส่งอะไรมาเหรอ ที่คฤหาสน์เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนอกจากนี้ผู้จัดการหยานตั้งใจที่จะไปที่เมืองหลักของดินแดนดำแห่งราชวงศ์ฉินศักดิ์สิทธิ์เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของงอเขาฉันอยากจะขออนุญาตจากคุณหรือไม่ โอเคให้เธอทำถ้าคุณมีปัญหามาหาฉัน ฉันยังต้องเสริมพลังของตัวเองให้แข็งแกร่งอีกด้วยแม้ว่าเย่เฉียนหมิงจะบอกว่าพลังของเขาเป็นของฉันแต่ฉันก็คุ้นเคยกับการพึ่งพาตัวเอง ใช่ นำโทเค็นนี้กลับไปให้หยานเนียงเมืองหลักของดินแดนดำถ้าใครกล้าทำให้คุณขายหน้าแสดงโทเค็นนี้ไว้อย่าปล่อยให้คนอื่นรังแกคุณ นี่คือคำสั่งแพลตินัมโดเมนสีดำในตำนานทันทีที่คำสั่งแพลตินัมออกมาเจ้าเมืองก็ทักทายเขาและเปิดประตูทั้งเจ็ด ว่ากันว่าราชวงศ์ของทั้งสี่ราชวงศ์ศักดิ์มีคำสั่งแพลตินัมเพียงชิ้นเดียวซึ่งพวกเขาจะใช้ไม่ได้ง่ายย่อๆคำสั่งซื้อแพลตินัมโดเมนสีดำ คุณยกมือขึ้นเพื่อมอบสิ่งของล้ำค่าเช่นนี้ให้ยันกวนชีหรือไม่ใช่แล้วคุณกลับไปเถอะ ใช่โทเค็นมีค่ามากฉันเพิ่งพูดไปก่อนหน้านี้ว่าฉันอยากจะขอเครื่องรางให้ลูกน้องของฉันและเขาก็มอบให้ฉันโดยไม่ลังเลใจ เห็นได้ชัดว่าคุณใส่ใจฉันมากทำไมคุณถึงทำอย่างนั้นหลังจากสารภาพ ให้อาหารอันหนึ่ง นี่เป็นกลอุบายของเขาเพื่อหลอกล่อผู้คนหรือเปล่า เหมือนรู้สึกถึงลมหายใจคุ้นเคยแต่ไม่คุ้นเคยนั่นใคร